สวัสดีครับคลิปนี้เรามาเล่นเกมไอ้หมูบ้าสามตัวนะทุนมีอยู่ห้าหมื่นจะมาหมุนกันนะครับหมุนที่ สักสี่ร้อยล้าน นะ จัดไปสามสิบหมุน ไอ้หมูบ้า จัดหนักให้หน่อย ขอให้วายลงตรงกลาง สามตัวนะ จะได้เปิดบ้านข้างบน ครบหมด อืม เฮ้ย มีโอกาสเข้าโบนัสมีโอกาสเข้าโบนัส โอ้โห เกมนี้มันชอบอุ้ยมามาเฮ้ย มาดิ มาดิบ้านสามหลัง มาเอาตัวถูกอุ้ยเต็มจออุ้ยสองแสนแปดหมื่นหกพัน อุ้ยเกมนี้มันมาดีโอ้ยมาดีจัดหมุนแค่สี่ร้อยนะ โอ้โหหนักจริง สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย โอ้โห เฮ้ย กดหมุนเร็วหมุนเร็ว หมุนสี่ร้อยอยู่นะ เฮ้ยได้บ้านสองหลัง อืมเอาตัวถูกออกไปเอาตัวถูกออกไป มา อือหือ ต้องได้คูณสิบด้วยนะถึงจะจ่ายเยอะ ผมว่านะ ผมซื้อฟีเจอร์เดี๋ยว ซื้อที่ ซื้อที่ หมื่นห้าแล้วนะ มาซื้อฟีเจอร์ วัดใจหน่อย <laughs> ซื้อฟีเจอร์ซื้อฟีเจอร์มันจะเปิดบ้านข้างบนให้เราทั้งสามหลังเลยนะ อ่าตัวแรกคือใน Y นะตัวที่สองก็คือตัดตัวถูกออก ตัวที่สามก็คือ คูณสิบนะ โอ้ย Y ลง อือหือ ได้อยู่ มา เมกะวิน ซื้อหมื่นห้าได้คืนมาแปดพันแล้วนะครับ มา สวย อือหือ สองพันดีครับ ขอให้กำไรพอนะ ใครอยากลองซื้อเฉยมา มาอีก มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย โอ้ต้องการให้หมูมันออกเต็มเต็มจออ่ะ จะเข้าเนื้อไหมตอนนี้ลบอยู่ห้าร้อยนะ โอ้โห โบนัส ขาดทุนห้าร้อยนะ ย้ำอีกทีไหม ย้ำอีกทีหนึ่งจัดไป Scatter สี่ตัว <laughs> ได้สิบสองหมุนครับ เกมนี้จริงๆมัน scatter ลงแค่สามตัวนะถ้าได้สี่ตัวก็ได้หมุนเพิ่มมาอีกสองหมุน มา อือหือ เมื่อกี้ขาดทุนห้าร้อยแต่ไม่เป็นไรนะเพราะแตกนอกโหดมากนะดังนั้นมาซื้อ feature นี้ไม่เสียดายเท่าไหร่นะครับ ไม่เสียดายเลย มาถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมจะลองหมุนพันนะสักสามสิบหมุน อือหือ ได้คืนมาเกินครึ่งแล้วนะ เกินครึ่งแล้วนะ ได้คืนมาแปดพันสอง มา ขออีก ขออีกขออีก มา เอ้ย มาอีกดี เอากำไรให้ได้ ขอหมู อือหือ โอ้โหมีแววดีว่ะตอนนี้ เข้าเนื้ออยู่แค่สี่ร้อยนะ โอเคกำไรละเล็กสี่หมุน ซื้อฟีเจอร์ต้องกำไรมา สวย กำไรพันหนึ่งแล้ว ขอหนักๆหน่อยเพื่อน โอ้ยกำไรแค่พันเดียว อืมซื้อฟีเจอร์ ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ครับขาดทุนทีนึงได้กำไรทีนึงแต่ว่า โดยรวมนะสองทีซื้อได้บวกห้าร้อยนะดังนั้นเรา มาหมุนต่อนี่ว่ะ หมุนพันแม่งเลย มาจัดไปสามสิบหมุน หมุนเร็วนะ ขอเข้าโบนัสเพื่อนถ้าเข้าโบนัสหมุนพันนี่ จะดีใจมาก เอ้ยหรือแตกนอกโหดๆก็ได้นะหมุนพันอ่ะ เกมนี้ตอนออกมาวันแรกนี่วันแรกๆนี่ ดูดผมอย่างหนักเลยนะผมอุตส่าห์ย้ำหลายรอบ โชคดี นะมามาแก้แค้นได้นะได้กำไรเยอะมากนะ วันนี้เรามาใส่กันอีกรอบนะครับโดยรวมดีอยู่นะทุนห้าหมื่นตอนนี้มีสามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน แตกหนักโหดไป อือหือ แต่ตอนนี้เงียบๆครับ เหมือนจะตีคืน ผมจะลงไปไม่ต่ำกว่าสองแสนห้านะจะไปสามสิบหมุน ยังไงเรากำไรสวยแน่นอนวันนี้ มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยเพื่อน วายสองตัวขออีกตัวหนึ่งดิวายอ่ะ อืมแตกเต็มจอแต่ไม่มีตัวคูณนะไม่เป็นไรครับ ขนาดไม่มีตัวคูณนะได้ big win สามหมื่นสี่โอ้โหสวยงาม ถ้าคูณสิบไม่รู้เรื่องอ่ะสามแสนสี่อ่ะโอ้โห มาหน่อย อุ้ยสวยสวยบ้านสามหลัง โอ้ยหมุนพันด้วยเอาตัวถูกออกไปอุ้ยได้หมูแน่มาหมูสวย อุ้ยสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันอุ้ยย้ำอีกรอบหนึ่งหมื่นสี่ ไม่ดิ <laughs> ขอขอขอเข้าโบนัสขอเข้าโบนัส โอ้ไม่เข้า อืมสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้ย โอ้ยเกมนี้หมุนเข้าโบนัสเองยากนะครับ นะยากมาก ตอนนี้เรา <laughs> เจ็ดแสนสองเฮ้ยเราแตกโหดมากมาสองรอบแล้วนะเกมนี้ ตั้งแต่ออกมานะ มาหน่อย มาหน่อยขออีกนิดนึง โอ้ยไม่อยากลงไปต่ำกว่าเจ็ดแสน พลาดละ อ่ะตัดเศษนิดนึง หกแสนเก้าแล้วกัน หมุนช้านะขอหมุนช้าอีกห้าที มาหน่อย อือ อ่ะอีกทีนึง โอเคผมว่าเลิกเลยดีกว่าครับ เอาแค่นี้ดีกว่าฝากคอมเมนต์ฝากไลค์ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ